จับทรงผมดีๆหน่อยอ่ะ ไหนพี่เตอร์รักน้องยังไง ไหนมานั่งข้างๆน้องสิ
หนูรักน้องไม่ได้เจียวดาว
เหรอ หนูแบ่งน้องให้น้องกินเหรอลูก อย่าเล่นนะ กินนะลูก อ่ะ เข้าไปอีก อร่อยไหมมิก อร่อยไหมลูก กินไหมครับ กินมิก
ตัวอร่อยของกองหน้า
ของเตอร์อร่อยไหมครับ
ตัวอร่อย
อร่อย พี่เตอร์นี่ดีจัง แบ่งให้น้องกินด้วย โอ้โห
กินหมดแล้ว
<laughs> อิ่ม อิ่ม อิ่มไหม <laughs> ทุกคนดูโชว์ ปูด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  พี่เตอร์ดูโชว์ ปูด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  อื้อหือ สุดยอด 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 เก่งมากลูก เก่งมากลูก